นี่ เป็นจังไดครับ เป็นจังได เนี่ย ใส่งามไหมครับ โอ้ ถือว่าไม้นี่ถือว่าหลายครับปลานี่ ตกปลาริมมูลชิวๆครับ สองคันตอดดีขนาด อืม อืม นั่น ตอดดีคัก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 เลย แต่บ่โดน นั่น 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 โอ้ อื้อหือ อื้อหือ ดึงกันมั่นเลยงานนี้ อืม อาจจะเป็นปลาขยง บ่โดน โอ้ย นี่บ่โตมัน ปลาขยงจริงๆ นี่ไง นี่ ปลาขยง ปลาขยงครับ เฉพาะตัวดีครับ เอา ชิวๆครับมื้อนี้ ตัวนี้เป็นปลากดน้อย ชิวๆครับวันนี้ กดหน่อย ปล่อยครับ ลึกไป จึ๊บ ปลาลงน้ำไป มีไซส์ครับ มีไซส์ตัวนี้ ปลาอะไรเอ่ย ปลายัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ กดใหญ่ กดใหญ่ไป กด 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 โอ้ย กดไซส์สวย เฮ้ย มีกดไซส์สวยด้วยครับ โอ้โห ดูครับ ดู ดู ไงครับ สุดยอด มานั่งตกปลาชิวๆครับมื้อนี้ โอ้โห ได้ปลากดใส่สวยเนาะ โอ้โห ขอถ่ายรูปหน่อย นี่ เป็นจังไดครับ เป็นจังได โดนบ่ ตีเหยื่อลงไปครับ ปิ้ว ตึง เรียบร้อย เห็นยังมันรอตัวครับ รอต่อไป โดนบ่ โดนบ่ น่าจะโดน อุ้ย อุ้ย ปลากระเยี่ยงโคครับ โอ้โห ใส่สวย ใส่สวยอีกตัวครับ นี่ คันสะพือใหญ่ครับ ไม้แม่น้ำมูล ดูธรรมชาติครับ ผีเสื้อ จับเบ็ดอยู่ยังมาจับแบบมันครับ โอ้โห บุญปวดจวดจวดจวด จวดจวดจวด โอ้ย ใสสวย ดูครับ ปลาขะแยงโคนี่ ปลานี่เนื้อหลายเลยครับ ถือว่าเป็นปลาเนื้อหลาย หลายกว่าปลากดอีก เนี่ย ใส่งามไหมครับ โอ้ ถือว่าไม้นี่ถือว่าหลายครับปลานี่ ได้หลายโตแล้วครับ แดดก็ดี ลมก็ดี ปลาก็ดี มามา ปลาอะไร ปลาอะไรตัวนี้ โอ้ ขะแยงโคอีกแล้ว แม่ ไซดีจริงๆ ไส้สวยครับ ไส้สวยอีกแล้ว นี่ หมานครับหมาน ผลงาน หมายริมมูลครับ นั่งประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ นี่ครับ ปลาขะแยง โอ้ ถือว่า ใส่ดีพอสมควรครับ นี่ครับ ปลากดตัวหนึ่งใส่งามๆครับ กับปลากระแยงปลากระแยงโคครับ โอ้ พอได้ทอดเฮ็ดกับข้าวแลงสุดยอดเลยครับ บ่ว่าแต่กับข้าวแลงนะครับ ได้ทุกอย่างครับ แกงใส่หน่อไม้ส้มว้าสุดยอดเลยครับนี่ เนื้อหลายเลยครับปลากระแยงนี่ ปลากดนี่มีแต่หัวนี่ครับ สู้ตัวนี้บ่ได้ครับเนื้อหลายกว่า ฝากผลงานไว้นะครับ สำหรับหมายริมมูลมื้อนี้ตกปลาชิวๆครับ ฝากผลงานไปด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ขอลาขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ